นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ วินีลกะชาดก ชาดกว่าด้วยการเลือกทำเลผิด ในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเวรุวัน ทรงปรารภพระเทวทัตเอาอย่างพระสุคต ความพิสดารมีอยู่ว่า เมื่อพระเทวทัตนอนแสดงท่าทางอย่างพระสุคต แก่พระอัครสาวกทั้งสอง ผู้มาสู่คยาสีสประเทศ พระเถระทั้งสอง ครั้นแสดงธรรมแล้ว ก็พานิสิตของท่านมายังพระวิหารเวรุวัน เพื่อเข้าเฝ้าพระศาสดา ดูก่อนสารีบุตร เทวทัตเห็นเธอทั้งสองแล้วได้ทำอย่างไร
ข้าแต่พระองค์ พระเทวทัตแสดงท่าทางอย่างพระองค์ทำให้พระองค์เสื่อมเสียพระเจ้าข้า
ดูก่อนสารีบุตร เทวทัตทำตามอย่างเรา ถึงความพินาศใหญ่มิใช่ในบัดนี้เท่านั้น แม้แต่ก่อนก็ถึงความพินาศ พระศาสดาตรัสดังนั้นแล้ว จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าวิเทหะ เสวยราชสมบัติในกรุงมิถิลา แคว้นวิเทหะ พระโพธิสัตว์ถือกำเนิดในพระครรภ์ของพระอัครมเหสีของพระเจ้าวิเทหะนั้น ครั้นเจริญวัยแล้วก็ทรงศึกษาศิลปศาสตร์ทุกชนิดในเมืองตักกศิลา เมื่อพระบิดาสวรรคตแล้ว จึงทรงดำรงอยู่ในราชสมบัติ ครั้งนั้นพญาหงส์ทองตัวหนึ่ง อาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่กับนางหงส์และลูกน้อยอีกสองตัว วันหนึ่ง ขณะที่พญาหงส์ออกหาอาหารอยู่นั้น ก็ได้พบกับนางกา ทั้งคู่เกิดความเสน่หาและได้แอบมีสัมพันธ์กัน
แม่กาเอ๋ยขนเจ้าช่างดำขลับประทับใจพี่จริงๆ
ท่านหาอาหารมาไกล คงจะเหนื่อย เชิญมาพักที่รังของข้าดีกว่าไหม
วันเวลาผ่านไปไม่นาน นางกาก็ออกไข่คลอดลูกออกมาเป็นตัวผู้ ลูกกานี้มีลักษณะไม่ได้มีขนสีดำเหมือนกาทั่วไป แต่มีขนสีเขียวมันวาว นางกาจึงตั้งชื่อให้ลูกว่า วินิลกะ
ลูกเราขนสีเขียวมันวาวไม่เหมือนทั้งกาไม่เหมือนทั้งหงส์
นั่นสิจ๊ะ ข้าจะตั้งชื่อลูกของเราว่า วินิลกะ
พญาหงส์เห็นว่าลูกกานั้นอยู่ไกล จึงไปหาลูกกาบ่อยๆ ลูกหงส์ทั้งสองตัวเห็นพญาหงส์ผู้เป็นพ่อออกจากรังไปบ่อยๆ ก็เกิดความสงสัย
ท่านพ่อ ทำไมท่านถึงออกไปข้างนอกบ่อยจัง
นั่นสิอาหารเราก็มีเก็บไว้ตั้งเยอะ ท่านไม่เห็นต้องออกไปเลย
ลูกพ่อที่พ่อออกไปบ่อยก็เพราะต้องการไปหาลูกอีกตัวของพ่อที่เกิดกับนางกา
พญาหงส์เล่าเรื่องวินิลกะให้ลูกหงส์ทั้งสองฟัง ลูกหงส์ทั้งสองจึงคิดจะนำลูกกานั้นมาอาศัยอยู่ด้วยกันที่รัง เพื่อที่พญาผู้พ่อจะได้ไม่ต้องออกไปหาบ่อยๆ
ท่านพ่อ แล้ววีนิลกะ น้องของพวกเราตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะ
น้องของเจ้าอาศัยอยู่ที่ยอดตาลต้นหนึ่งไม่ไกลจากกรุงมิถิลาแคว้นวิเทหะ
อย่างนั้นพวกเราจะพาน้องมาหาท่านพ่อเอง
พวกเจ้าอย่าได้ไปยังเมืองมนุษย์เลยพวกเจ้าอาจถูกมนุษย์ทำร้ายได้
พญาหงส์ได้ห้ามลูกหงส์ทั้งสองไว้ ด้วยเกรงว่าจะถูกมนุษย์ทำอันตราย แต่ลูกหงส์ทั้งสองก็หาได้ฟังไม่
พวกเราไปพาวินิลกะมาอยู่ด้วยกันดีกว่า
ดีเลย ท่านพ่อจะได้ไม่ต้องเดินทางไปบ่อยๆ
ลูกหงส์ทั้งสองบินมาถึงต้นตาลที่วินิลกะอาศัยอยู่ และได้ชักชวนวินิลกะให้ย้ายไปอยู่ด้วยกันที่ต้นไม้ใหญ่
เจ้าคือวินิลกะใช่หรือเปล่า
ใช่ ข้านี่แหละวินีนกะ
พวกเราคือลูกของพญาหงส์มารับเจ้าไปอยู่ด้วยกัน เจ้าจะไปกับเราหรือเปล่า
ไปสิ ไปสิ ข้าอยากไปอยู่กับท่านพ่อ ให้ข้าไปนะท่านแม่
ถ้าเจ้าอยากจะไปอยู่กับพ่อ เจ้าก็ไปเถอะ
เจ้ากาน้อยวินิลกะปีกยังไม่แข็ง ไม่สามารถบินตามพี่ๆไปยังรังพญาหงส์ได้ ลูกหงส์ทั้งสองจึงเสนอให้เกาะกิ่งไม้ ส่วนพวกตนจะเอาจะงอยปากคาบที่ปลายไม้พาบินไป
เจ้าจงเกาะกิ่งไม้นี้ เดี๋ยวพวกข้าจะพาเจ้าบินไปเอง
ได้เลย ข้าไปแล้วนะท่านแม่
ดูแลตัวเองนะลูก
ขณะที่ลูกหงส์ทั้งสองพาวินิลกะบินผ่านกรุงมิถิลา ขณะนั้นพระเจ้ากรุงวิเทหะประทับบนราชรถซึ่งเทียมม้าด้วยม้าสินทบขาวสี่ตัว ทรงทำประทักษิณพระนคร
โอ้โห พวกท่านดูนั่นสิ พระราชากำลังเสด็จ
อ๋อ พวกมนุษย์เดินทางกันแบบนี้นี่เอง ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย
วินีลกะเห็นดังนั้นนึกในใจว่าตนก็ไม่ต่างอะไรกับพระเจ้าวิเทหะที่ประทับนั่งบนราชรถอันเทียมด้วยม้าสินทบสี่ตัวเสด็จเลียบพระนครส่วนตนนั้นก็นั่งไปในรถอันเทียมด้วยหงส์
ฮ่าฮ่าฮ่าพระราชานั่งรถเทียมม้า ส่วนตัวข้านั่งรถเทียมหงส์
คำพูดของวินิลกะนั้นทำให้ลูกหงส์ทั้งสองไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ครั้นจะปล่อยกิ่งไม้ที่คาบไว้ให้เจ้ากาน้อยร่วงลงไปตายก็กลัวพญาหงส์จะโกรธจึงได้แต่ระงับอารมณ์ไว้
เจ้ากาไม่เจียมตัว น้อย เปรียบเทียบพวกเราเป็นเหมือนม้า
นั่นสิ มันช่างไม่เจียมตัวบ้างเลย เป็นแค่กาแท้ๆกลับคิดว่าตัวเองเป็นเหมือนพระราชา
คอยดูเถิด ถึงที่เมื่อไหร่ ข้าจะเล่าให้ท่านพ่อฟังทั้งหมด
เมื่อลูกหงส์ทั้งสองพากาวินิลกะมาถึงต้นไม้ใหญ่อันเป็นวิมานของพญาหงส์ลูกหงส์ทั้งสองจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้พญาหงส์ฟัง
เรื่องทั้งหมดก็เป็นอย่างที่ข้าเล่านี่แหละท่านพ่อ
เจ้ากานี่ช่างไม่เจียมตัวเอาเสียเลย
หลังจากที่พญาหงส์ได้ฟังเรื่องราวที่ลูกหงส์ทั้งสองเล่าให้ฟังแล้วก็บันดาลโทสะถึงกับตวาดขับไล่กาวินิลกะให้กลับไปยังที่อยู่เดิม
เจ้าวินีละกะช่างไม่เจียมตัวกล้าดียังไงมาเทียบลูกข้าเป็นม้าให้เจ้าขี่
ท่านพ่อ ข้าไม่ได้คิดอย่างนั้น ท่านอย่าเพิ่งพิโรธ
กาอย่างเจ้าทำตัวไม่สมกับกาลิอาจมาทัดเทียมหงส์ที่นี่ไม่เหมาะกับเจ้าเจ้าจงกลับไปยังรังของแม่เจ้าเถิด
โธ่ ไม่น่าเลย เราจะได้อยู่ในหมู่หงส์แล้วแท้ๆ
เมื่อพญาหงส์สั่งสอนกาวินิลกะแล้วก็สั่งให้ลูกหงส์ทั้งสองเอาตัววินิลกะกลับไปยังรังดังเดิม
พวกเจ้าจงเอากาไม่เจียมตัวเนี่ยกลับไปที่รังเดิมของมันเถิด
ไปได้แล้วเจ้ากา ที่เป็นแบบนี้เพราะปากเจ้าแท้ๆ
พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดก นกวินิลกะในครั้งนั้นได้เป็นเทวทัตในครั้งนี้ ลูกหงส์สองตัวได้เป็นอัครสาวกทั้งสอง พญาหงส์ได้เป็นพระอานนท์ส่วนพระเจ้าวิเทหะได้เป็นเราตถาคตนี้แหละ